โอ้ ตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ นี่เกี่ยวไปเมื่อกี้ได้อยู่สี่ให้หนึ่งสองสามสี่นะคะ แล้วก็ห้าทางพุ่นนะคะ มาช่วยพี่ชายปุ้ยก่อนเดี๋ยว ก็จะเดินทางไปต่อนะคะ ไปทำงานต่อนะคะ ว้าเขียดกันนา เสร็จไหมเนาะวันนี้นะคะ ไม่แน่ใจ เพิ่นจ้างนะคะ มาดามโพ ก็ มารับจ้างคือกันบ่ <laughs> คือบ่มารับจ้างเนี่ย แล้วก็จะช่วยสักพักหนึ่งนะคะ
ทำวันนี้ขายนะ
แล้วก็จะไปทำงานตัวเองนะคะ แบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ไอ้แดงนะจ้าเป็นนี่มันแดง
แดดร้อนมากนะคะ ตอนนี้ฝ้าขึ้นรับผิดชอบด้วยนะคะ
เป็นโยขึ้นแดงก็มือเดียวกับ
อืม
ผ่อนเนาะ
โอ้ยเนาะที่ตั้งกล้องก็ลำบากนิดนึงนะ
มันดีนะเฝ้าเกี่ยวนี่มันล่มได้
มานะคะทุกคน
แม่เขาล่มไปหาจ้างหมู่เขาบ่อยากไปได้
ได้แค่นี้วะ ปูนเขาเกี่ยวทางโน้นเราเกี่ยวทางนี้นะ มามาเริ่มกัน ปึ๊บนะคะ
ยาก
ใกล้จะเสร็จแล้ว
อย่างนี้ก็อยู่ทางรถ
โอ้
เออมันก็ว่าอยู่
จ้างได้เด้อมาดามคูณ
โอ้สามขาเลยว่าอยู่ไส
ทำได้ทุกงานนะคะ งานลาดงานหลวงงานอะไรก็ทำหมด ไม่ค่อยเกี่ยงงาน โอ้ยล้น แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเกี่ยวข้าวนี่ทั้งวันนะคะ
ลงยังทางไปลงทางโคน
แทบจะไม่มีเวลาพักเลยแหละ
มันจะแดง ไปลงทางโคนมาลงทางนี้
เพราะว่าแดดตัวนี้เขาก็เจอมันเลย เอารถไถเขามาไถ
หน้าเจ้า
เขามามั่นบอก
อยู่นั่น นี่แม่นรถไถมันลูกเขียน
สู้ๆ
เขียนเขียน ไอ้แก๊ส
เอาไถไปเลยบอก
อืม ไปแล้วเก็บหัวมันไปขายเลยรอบสอง เรียกคู่บอกไถไว้ซื้อไถไว้ซื้อ ไถไว้แล้วก็เข้ามาเก็บทีหลัง
เอาจากดินแล้วเพิ่นทีไอ้เก็บโตมันเหลือนะบาดนี้เขาไปซอยปลูกอีกแล้วบาดนี้
อืม ก็คือก็ต้องสู้กันแล้วโอ้ยเรื่องให้มันสมเกียรตินะว่าเนี่ย
โอ้ยซอยบ่มีวันเลิกล่ามันก็บ่แม่น
เอาคือเกี่ยวทางคุณปอยไอ้ปุ้ย มันล่มมาทางนี้เด้ ลายมันอยู่ฝั่งนี้นะดิ เนี่ยลายมันอยู่ฝั่งนี้ มาแม่ มันความลายมันก็จะไม่ไวมันช้า
ที่ยังหาทางกินอยู่
เออกิน เหลือผมเขาจะกินยังเขาเหลือกิน
งานซอยงานนวานมันต้องถึงเขาได้ถือได้งานจ้าง
มันสิขาดหัว
งานจ้างในแม่นอยู่เขาจ้างค่าตัวเลย แต่งานซอยงานนวานนี่ฮันโย บ่เมาบ่ได้เมื่อได้
เอาข่อยทั้งตัดทั้งแบกเนาะล่ำค่ะ ตัดแบกกินแบกกินค่ะ
แล้วเราว่านบ่รู้ว่าต้องไปซอยต้องซื้อ
จะซอยนี่เด้
บ่ แล้วก็โอ้ยกูบ่ได้บอกสูงมากที่ออกมาเลย
กูมาเองเหรอ โอ้ไปซอยเล่าผัดว่างแล้วก็เว้าให้ ที่มาถามกันหนึ่ง
นั่งนี่
ว่า แล้วพักล่ำลงท้องนี่ นี่นี่ อันนี้จะล่ำใหญ่แบบแบกมัน แบกกินค่ะค่ะ
งานซอยเขาก็คันไหนกิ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 นนั่นเขาเลยเนาะ
ไปเอิ้นหาเขาเหรอ โอ้ยกินน้ำเย็นๆเนี่ยอยากกินก็กินเด้ ไหน
นี่ไง
งานซอย
แม่ลำ
ต้องต้องอยู่เฮือนซอยอยู่บ้าน
บ๊ายบาย โป้ไหนโป้
นี่ก็พูด
ไอ้โป้ขึ้นมาโป้เกี่ยวข้างนี่
คนจนเหลือพูดเอง บ่บอกก็ไปพอจะว่าหูเพราะว่าไปอย่างไปนะมันอิ่ม
อืม อย่างเดียวมืด
มืด แล้วจะกินในช่างมาบางคนก็ว่าเอามามาฆ่าเด้อจะหามาไม่เขาฆ่า
ที่ถ้าหมาบ้านเราก็เลย
กินนั่นแหละ
กินหมา
เล่า
นี่บ่พื้น
โอ้
บ่พื้นกินหมาว่าซั่น
เอามาฆ่าเป็นโตเลย
จะฆ่าหมาคอยเด้อ
ว่าที่ได้แล้วหัน
เด็ดหมาหาตัว
โอ้ยจนได้ใส่ล้อนิ้วเมื่อก็มีบางคนเมาอ่ะ พอจะว่าหูว่าในเรื่องค่อยแล้วว่าโอ้เขามักเลย
ไอ้เขียนแล้วก็มักเมาแล้วก็บ่ได้เอาเหล้ามาให้
เอ้ยก็มากินกับข้าวหมูเนาะ
แจก
เอามาให้ขวดน้อยเดียวมันก็ได้
ถ้าละมาหลายคนเมียให้เนาะเราก็เลย
นั่นที่จะเอามาให้คู่มือ มือละขวดโน่
สามคนสี่คนมันก็ขวดน้อยนึง อยาก บ่อยากบอกให้เราไปเอายันเราไปคิดกัน
สี่มือสี่
ท่านท่านเราตึมๆแล้วไปอยู่เลยเราบอกง่ายอยู่เลย
โอ้ยแป๊บ
เอาแล้วขึ้นแล้วเนี่ยกินแล้ว
เกี่ยวมือเจ้าของจ้ะ
เดี๋ยวเลยให้ก็ให้ไม่ได้ก็ยาก
แล้วเช้าขึ้นเลย หาเงินอยู่บ่ซื้อ
เราเราซื้อเลขวัดหลายอยู่แต่ละงวดนะ
แต่ว่าคนกิน
ไป
เดี๋ยวนี้
โอ้ยเบิดร้อยกว่าบาท
งวดละร้อยกว่าบาทนึงบ่
เออ อืมเอาง่าย
เอา
อย่างว่าเราจังสิ ระหว่างเพราะเราจะมาไถหู ข่อยบ่ว่างนะแม่เนาะข่อยจะบ่ได้มาปลูกรับจ้างเกี่ยวข้าวนะแม่เนาะ อืมซอยหัวไปเด้อ ซอยบ่มีเงินสิ ของเฮ็ดอยู่เรื่อยเนาะ
ซอยกับบ่ว่าดอกแต่กินได้กินของมัน
บัดยามไปซอยเจ้าบัดยามไปซอยเจ้ากับผู้เดียวเหรอ
โอ้โอ้โอ้
เออ ไปซอยข่อยยามใดก็มีแต่ผู้เดียว
เอาของก็ขึ้นในมือละ มันขายไปตัวละ รอบ ที่บ่รับมานอนในพวกที่บ้าน
นอนบนลงนี่เหรอ
ขนาดแม่เขา เอาบักตอหั่นได้ตัดหญ้าตอนมืดๆหั่น เอาเรื่องนี้มึงเจ้าคือบ่บอกเขาเจ้าบอกพี่อ้ายแล้วเราไปบอกมึงมาตัดหยังย่ำคำย่ำเหมือน ตัดมันโลดมึงเห็นมึงตัดเห็นมันเอาหมอแบบใส่หัวแล้วตัดหญ้า
ตัดมาพลัมอยู่ว่าด้วย
มันนอนบ่ได้เลยมันเต็มที่เลย เต็มคาราเบลเลย
มันก็เว้นบ่เฮ็ดเนาะ
แต่มันยังบ่ได้อัดเด้
เว้นก็นอนก็นอนเบิดติ
มันอัดขึ้นบ้านนี่
ตรงเว้นเขาก็นอน
น้ำมันเบิดเขาก็นอนแต่ก่อน
อืม
สู้
เออแล้วเขา เขาเรียกว่าเฮ็ดเฮ็ดที่ดีเศร้าเศร้าเศร้า รบกวนเขาสิรับสินอน
เกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิม
โอ้ยท้องเลย พูดงานเลยวะ
จะหาไปได้ไปทางนี้ถึงจะไม่เศร้า
โอ้ย ต้องไปนั่งที่หน้าหน้าเจ้า เขาโบ
อดเอา
อืม
เอาน้ำลายแปะที่ดูไว้ อืม
แป๊บเดียวก็แล้วละ
จะพันแล้วไปกรุงเทพบ่
เออแล้วเราก็มาดอก
ไปเฮ็ดหยัง
ไปเด็ดที่ที่พาลูกเราไปเด็ด พาลูกไปหาแม่มัน
สิมาออกพรรษานี่บ่
จ้างว่า ก็มาเออก็มาหาแม่ว่าสิ อืม
ไม่ยากแล้วให้เรามา
ไปเกี่ยวเขาเลยได้ว่าสิเมื่ออะไรได้แล้วปะ ก็อย่างนี้แหละ มาหาเกี่ยวเขามาหานั่งเด่นอยู่นี่ได้แล้วปะ ก็ได้เงินตัวลูกหัว เขาก็บ่มีคือกัน ลูกหัว หัวเราไปทำงานส่งอาหารไปฮะ เพิ่งก็ได้ทำงานเดือนเดียว
บอก
บอกก็บอกตาเฮา
ไปแต่โดนได
ไปจะโดนเพิ่งก็ได้เฮ็ดงานเดือนเดียวน่ะ
อืม เนี่ยโอนมาใส่เขาบอกเนาะ
แต่พี่น้องนี่ล่ะ เพิ่งก็ได้เฮ็ดงาน ไปแต่โดนโดนสาก่อน ไปสาก่อน
ขึ้นมาแล้ว
ไปแต่ศาสตร์บ่ทันดำหน้าเนาะ
เฮ้ยค่ะ
เป็นศาสตร์เกี่ยวเขา
คือก็ได้เดือนแรกเงินเดือนออก
ไปครับเดือนแรกกับปัญหาอยู่น้ำหมอนี่สะก่อน พอเดือนสองหมอนี่เบื่อไปอยู่น้ำหมอนั่นสะก่อน อยู่ไปอยู่ไปจนเบิดบงอยู่แล้วก็เฮ็ดแบบ
เลยได้ทำงานเลย
เออ ตามสไตล์นี่ตามสเต็ป การเห็นงานมันต้องเป็นแบบไหนหาอยู่น้ำหมูน้ำโพน้ำญาติพี่น้องพอพ่อเขาเบื่อกับเปลี่ยน
เปลี่ยนญาติพี่น้อง
เปลี่ยนญาติพี่น้องไหม
เออ
เปลี่ยนหมู่ไหม หาหมอนั้นหาหมอนี่พอหมอนั้นเบื่อเปลี่ยนไปหาหมอนี่
เออ
ไปหาหมอนั่นก็พื้นหมอนี่เลยดิ
เออว่าคือหมอนี่
ไปอีก
บ่ดีคือโตบ่
พ่อกัน
มันไปหาหมอนั่นมันบ่ดีคือโต
ไปใหม่ๆหมอนั่นก็ดีอยู่ดอกนักเข้านักเข้าไป ไปทั่วเดียวกัน
เกี่ยวเข้าไปว่าพื้นไปห้อนก็ห้อนเนี่ย ร้อนสุดๆเลย ประมาณเกือบสิบนาทีประมาณสิบนาทีเนาะเสร็จ จะไปต่อให้น้นจะ ไปฟ้าบุญฟ้าบุญ ไล่มันจะไว
โอ้ไปนั่นมันเลี้ยงควายหลายแล้วบ้านนี้
เอาแต่ไต่ขึ้นมาแล้วเป็นหยังโก้ย เอากกเพื่อขึ้นมา
ทางพูดแล้วมันทางพูดเนาะ ทางพูดมันจังไว เกี่ยวทางโน้นก่อนนะคะ
ทางนั่นแหละ เนี่ยทางโซนตัว
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะ
เรื่องของเราเป็นเพื่อน
โอ้โหดีๆ ให้สุดท้ายมันมา ให้สุดท้ายมันจะไว นี่เราซ่อนเครื่องดื่มไว้นี้ก่อน โคตรร้อนเลยต้องเอาเครื่องดื่มไว้ก่อนนะ อาศัยพี่ชายโป้ยไม่ได้เลยเครื่องดื่มไม่ได้ต้องพกเอง บริการเอง โอ้โอ้โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดยัง ฮ้อนค่ะ เดี๋ยวประมาณเกือบเที่ยงเราก็เลิกแล้วนะ งานเราก็นี่เหลือจะสามไฮ สี่ห้าโอ้ ห้าไฮเบิดมาเนาะ เสร็จไหมนะ น่าจะอยู่ตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะไม่เสร็จหรอก ไอ้โปยต้องเกี่ยวคนเดียวไป ถ้าเราว่างเราก็จะมาช่วยอยู่ ถ้าไม่ว่างก็แล้วแต่เจ้า พาทุ <coughs> โอ้ย โอ้ยโน ลมเสบ่ ลมเสมีดเด้ พูดเข้าไปท่าผมไหม
มันเลย
มาเกี่ยวข้าวกัน เอากล้องเราไว้ในร่มดีกว่า เอ
ตุ๊กโตกับโทรศัพท์นี่
อ โดนแตน โอ้ แต่ตอด
เป็นใหญ่ทำบุญคุณหมา
โอ้บวมเลยมือข่อยดีมาโดนน่ะโอ้ทุกคนจะได้ เออเนี่ย โอ้ ใครจะไปรับผิดชอบมือข่อยบัดเนี่ย <laughs> เจ็บมากเลยอ่ะ เจ็บสุดๆเลยนี่ บอมือบวมเลยไม่เอาแล้วยกเลิกภารกิจละ <laughs> โอ้ยเจ็บแห้ง เออ ปอเมื่อกี้เจ็บแบบจี๊ดน่ะเข้าสุดซวงเลยอะ พี่น้องเอ้ยไปแย่อยู่
เห็นแล้วย่างมาเมื่อกี้กับเบียร์ต้นไม้
เออ อ้าว เห็นแล้วคือบ่บอกหนู
มันบ่เห็นกันยังวะ
ปอ ดวงดีขนาดเลยแม่แตนตอด มือบวมไปหมดเลยนะคะตัวนี้นะคะทุกคนโอ้ยเนาะ
มันตื้นในบ้านคุณทองบ้าน
สวัสดีค่ะ
ใส่เลยขนาด